สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆเพจ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะ วันนี้พี่วีมีหัวข้อเรื่อง สอนให้ลูกมีเป้าหมายนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ สาม วิธีดังนี้ค่ะ เป้าหมายแรกสำหรับลูกๆค่ะ ในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องการเรียนค่ะ ในเรื่องการเรียนนี้พี่วีขอพูด ขอแบ่งเป็นนะคะ หัวข้อย่อยๆนะคะ ทั้งหมดนะคะ สาม หัวข้อด้วยกันค่ะสำหรับเป้าหมายในเรื่องการเรียนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เวลาที่ลูกๆของเราค่ะ เรียนในวิชานั้นๆค่ะ ให้เรานะคะพยายามที่จะแนะนำนะคะ หรือว่าสอนลูกๆค่ะว่าในวิชานั้นๆเนี่ยเราเรียนไปเพื่ออะไรค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าเราเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราเข้าไปเรียนในชั้นเรียนค่ะ แล้วเราเนี่ยไม่เข้าใจว่าวิชานั้นๆเนี่ยเราเรียนไปเพื่ออะไร เวลาเรียนไปค่ะ เราจะไม่มีเป้าหมายนะคะ เราจะไม่สามารถโฟกัส ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราเรียนภาษาอังกฤษ เราเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ แต่ถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเรานะคะเรียนภาษาอังกฤษไปนะคะ เพื่อการสื่อสารกับคนทั่วโลกนะคะ แล้วสื่อสารกับคนทั่วโลกเราสื่อสารไปเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เราสามารถเข้าใจค่ะ ว่าสถานการณ์ทั่วโลกนั้นเป็นยังไง เพื่อให้เราสามารถติดต่อนะคะ กับผู้คนทั่วโลกได้นะคะ เพื่อในการสร้างโอกาสนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ หรือว่าเวลาที่เราไปท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เราก็สามารถไปได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะติดต่อกับคนทั้งโลกนี้ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษค่ะ แม้แต่เวลาที่เราเดินทางนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารนะคะ ผ่านตม.ได้นะคะ เวลาอยากกินอาหารอะไรก็ไม่สามารถสั่งได้ในต่างประเทศนะคะ ก็เป็นประโยชน์ที่ลูกๆของเรานะคะ ถ้ารู้ประโยชน์ค่ะ เราก็จะเข้าใจว่า เอ้ย เป้าหมายในการเรียนวิชาเนี้ยเราเรียนไปเพื่ออะไรค่ะ เวลาที่เราอยากฝึกให้ลูกของเรานะคะ มีเป้าหมายในการเรียนค่ะ เราก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการฝึกนะคะ ถามคำว่าทำไมนะคะ เราทำไปเพื่ออะไร เวลาเราถามไปเรื่อยๆ ถามไปเรื่อยๆค่ะ ลูกของเราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ที่เราทำสิ่งนี้เนี่ย เราทำไปเพื่ออะไร ถ้ามันไม่ใช่ตัวเขาค่ะ เขาจะ feedback แล้วเขาก็จะสะท้อนกลับมาว่า เอ้ย นี่มันใช่ตัวเขาหรือเปล่านะคะ ในเรื่องการเรียนไม่ว่าจะวิชาอะไรต่างๆ ในชั้นเรียนค่ะ ถ้าเด็กๆทราบเป้าหมายนะคะ ว่าเขาเรียนวิชานั้นๆไปเพื่ออะไรเนี่ย เขาจะสามารถทำนะคะ ความเข้าใจในวิชานั้นๆได้ดีขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราทำนะคะ จากความเข้าใจนะคะ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ดีเสมอนะคะ ซึ่งพอเวลาที่เราสามารถตั้งใจเรียนในชั้นเรียนได้นะคะ มันก็จะส่งผลถึงนะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกคณะนะคะ ที่เราที่จะศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้นะคะ ที่เหมาะสมกับตัวเราที่เราได้พิจารณานะคะ ได้ทบทวนนะคะ เป้าหมายของเรานะคะ มาตั้งแต่ชั้นประถม ชั้นมัธยม พอเราเข้ามหาวิทยาลัยเราก็สามารถเลือกเส้นทางได้นะคะ ส่งผลไปถึงเมื่อเวลาลูกๆของเราค่ะ โตขึ้นนะคะ ต้องประกอบอาชีพเขาก็จะสามารถเลือกเป้าหมายหรือว่าเลือกทิศทางนะคะ ที่เขาจะดำเนินไปได้อย่างเหมาะสมกับตัวเขาค่ะ คุณพ่อคุณแม่มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ ในการที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ในการคอยชี้นำนะคะ ลูกๆว่าเขาจะไปในทิศทางไหน แต่ว่าข้อควรระวังก็คือว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยอยากให้เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของลูกนะคะ เขาจะมีความสุข เขาจะมีความกระตือรือร้น เขาจะแฮปปี้มากๆ ในการที่จะทำให้สิ่งนั้นน่ะบรรลุเป้าหมายค่ะ คุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ อยู่ตลอดเส้นทางเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สุดยอดนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะที่อยากฝากไว้นะคะ ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะสำหรับเด็กๆค่ะ เป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งนอกจากลูกๆของเราจะเป็นคนเก่งแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยลูกๆของเราเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ ความดีค่ะ พี่วีขอนิยามไว้นะคะ สั้นๆนะคะ สามเรื่องสำหรับเด็กๆค่ะ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของการรู้คุณค่ะ กตัญญูรู้คุณนะคะ เด็กๆค่ะ ลูกๆของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณครูนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ หรือคนที่มีพระคุณนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีพระคุณนะคะ ในชีวิตของเราค่ะ เราก็อย่าลืมนะคะ สอนให้ลูกเราเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้คุณนะคะ ความรู้คุณเนี่ยจะเป็นความเอ่อซาบซึ้งใจค่ะ ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักค่ะ ความกตัญญูรู้คุณค่ะ ลูกของเราเมื่อโตขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนค่ะ เขาจะได้รับการต้อนรับนะคะ ได้รับโอกาสที่ดีเสมอค่ะ อันนี้เป็นกฎแห่งสัจธรรมนะคะ เป็นกฎแห่งแรงดึงดูดที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สอนให้ลูกๆของเราค่ะ มีความรู้สึกขอบคุณ แล้วก็รู้บุญคุณนะคะ สิ่งต่อไปค่ะ สำหรับเรื่องของการตั้งเป้าหมายค่ะ ของเด็กๆคือนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นคนที่ร่วมตั้งเป้านะคะ แล้วก็ร่วมชี้แนะให้กับลูกๆค่ะ ก็คือการเป็นคนที่สุภาพนอบน้อมนะคะ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ อันนี้จะเป็นการสร้างความน่ารักนะคะ ให้กับลูกๆของเราค่ะ เพราะว่าเด็กๆที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ พูดจาดีนะคะ มีความสุภาพค่ะ เขาก็จะเป็นที่รักนะคะ แล้วเขาก็จะสามารถเติบโตไปในสังคมได้แบบที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ต้องการนะคะ ไม่ว่าเขาที่จะทำงานอะไรเนี่ย ก็มักที่จะประสบความสำเร็จเสมอค่ะ ในส่วนของเป้าหมายค่ะนะคะ ของเด็กๆมีสองฝั่งค่ะ คือฝั่งของความเก่งแล้วก็ฝั่งของความดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยแนะนำนะคะ ลูกๆของเราให้โฟกัสนะคะ ให้ได้ทั้งสองส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเก่งหรือว่าด้านดีค่ะ ให้มีสองอย่างนะคะ ควบคู่กันไป แล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ สมมุติว่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ไม่ได้อย่างที่คาดหวังค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ สามารถเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ให้เขาค่ะ กลับมาออดิตตัวเองนะคะ หรือว่ากลับมาทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปเนี่ย เราทำอะไรนะคะ แล้วครั้งหน้าเราก็จะไม่ทำผิดพลาดแบบนั้นนะคะ แล้วลูกเราก็จะเกิดการเรียนรู้ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ครั้งหน้านะคะ เวลาที่เราจะต้องทำนะคะ หรือจะต้องเจอเหตุการณ์อะไร เราสามารถที่จะปรับปรุงและพัฒนาทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น แล้วทำให้เราเนี่ยดีขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วลูกของเราก็จะเติบโตไปเป็นคนที่มีเป้าหมายค่ะ ทั้งเรื่องการเรียนนะคะ ทั้งเรื่องการเงิน ทั้งเรื่องการเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที แล้วก็เป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมค่ะ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามทาง Facebook และ YouTube Happy Life by Weeranoot ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ